สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ FC หมอลำเพชรลำเพลินสุขุสุขนครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดนะครับพี่น้องเด้อ ขณะนี้เวลาประมาณ 3:59 นาทีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ลุงตู่ก็อยู่ศาลตะปูบ้านแพงครับตำบลแพงอำเภอ โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับพบกันวันนี้วัน พุธที่ 19 เดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2567 ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ทีมงานผู้บริหารครับ พร้อมด้วยน้องโม แล้วก็ น้องหนูนาครับเนี่ย ป้าหน่อยครับเนี่ยผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดแล้วก็พี่พรครับผู้บริหารครับ กับลุงตู่มาเลยครับ มาทำพิธีวันพุธวันนี้ครับเป็นวันเลี้ยง วันบ่นครับวันเลี้ยงวันบ่นครับเพราะว่าอยู่ในบ้านแพงในผู้ใดสิมีหยังบนบานศาลกล่าวหรือสิเลี้ยงต้องเลี้ยงวันพุธครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี เนื่องในวันที่ 22 เดือน มิถุนายนพุทธศักราช 2567 นี้จะมีการปิดฤดูกาลของหมอลำเพชรลำเพลินครับ ก็เลยเอาหัวหมูครับเอาไก่เอาเหล้า น้ำ แดงน้ำเขียวครับ มีข้าวมีแจ่วครับหลายอย่างครับวันนี้ครับ มีคำหมากคำพูครับ มาเลี้ยงถวายปู่ครับ ผู้ประจำหลักบ้านศาลเมืองของบ้านแพงเนี่ยนะครับดลบันดาลให้ ในวันที่ 22 นี้อย่าให้มีอุปสรรคเด้ออย่าให้มีฝนอย่าให้ มีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นครับให้มีแต่ความแคล้วคลาดปลอดภัยครับพี่น้องครับ
มาบัด เออกูคือสินั่นละเนาะเดี๋ยว
แล้วก็ มีคนมาหลายๆครับดลจิตดลใจครับมื้อนี้ครับ ให้มาหลายๆ ให้เงินล้านแตกครับให้เงินล้านแตกเด้อครับให้คนมาเบิ่งหลายๆครับตอนนี้ก็
พรมาพร
หลังจากที่เลี้ยงหัวหมูเสร็จแล้วก็วันนี้ก็ทีมงานผู้บริหารก็สิมาขอพรครับวันนี้ครับบ่ได้มาบะ
เอ้
บ่ได้มาบะครับ
ยบัดมาแล้วได้อิ่มแล้วแม่บ่ปู
บ่ได้มาบะครับก็คือว่ามา
อิ่มไป
เลี้ยงแล้วขอพรเลยครับ
คนยาอิ่มไปเสวยแล้ว
ครับผม มาแล้วมาแล้วครับ
โอ้ยละเนาะ นี่ลูก
จวดจัดปัดบุญ
นางสุกัญญาแสงแก้ว กับหัวหน้าหมอลำเพชรลำเพลินมานาชัยนางสาพรที่ละดีที่ผลเน่า สิขอได้บัดนี้ เสวยอิ่มแล้วก็ขอให้ลูกให้หลานใน วันที่
หลังจาก
22นี้ ปิดฤดูกาลเด้อปู่เอ้ยเบิ่งแง่งลูกหลาน
เลี้ยง หมองนี่แล้วก็ สิไปเลี้ยง ศาลตาให้ต่อครับ
ฟ้าฝนก็อย่าให้มีมาใกล้
ศาลตาให้แล้วก็
บ่ให้ใกล้บ่ให้ผ่านปัดไปซอยลูกซอยหลาน เอฟซีอยู่ไสกา
ไป
เออมาเด้อใกล้ทั้งเหนือทั้งประเทศนอกประเทศ
อยู่อัน อย่างวัดดงนกแก้วก็สิไป วัด
เอาให้ลูกให้หลาน
ไหว้พระใหญ่ครับตอนนี้ก็สิเป็นเจ้าแม่ธรณีครับหลังจากที่ไหว้ปู่แล้วก็ไหว้ธรณีเป็นประเพณีเก่าแก่ดั้งเดิมมากครับพี่น้องครับ
หน้า
ตอนนี้ก็ กำลังสิทำพิธีอยู่ครับพี่น้องครับ
หลานให้ได้ ตามความคิด คันได้สมว่า เอ้า เว้าเป็นหลักล้านพุ่นละไว้ คันได้มาลัยเจ็ดสี ช้างม้างัวควายบริวาร หมอลำเพชรลำเพลินหัวหน้าเนี่ยสิหามาให้เด้อปู่เด้อ ฝนฟ้าอย่าให้มีมาใกล้ เอาเอฟซีมาหลั่งไหลเข้ามาหาเงินหาทองเด้อ หมอลำเพชรลำเพลิน ให้ได้โด่งได้ดัง มีเงินมีทอง พอได้อยู่มืนตาอ้าปาก มีอยู่มีกินเด้อปู่เอ้ย ขอให้แน่ เพิ่งพาแน่ ลูกหลานมื้อนี้ มาเบิดทั้งหัวหน้าทั้งสองเลย มื้อนี้มาขอเพิ่งพาบารมีวันที่ 22 นี่เด้อปู่เด้อ อย่าทิ้งเจ้าเด้อปู่เด้อ ได้แล้วสิมาดอกเด้อ สิมาแก้คืนปู่เด้อ เดี๋ยวสิหาให้ บ่ได้บนเด้นี่ ขอเลย ไปเฮา ลา
เอา เสร็จจากบัดนี้ก็ ตาต้นไฮต่อครับพี่น้องครับ
เออ สีสังแล้ว งานไหนบัดนี้ก็เบิ่งปู่เฮา
เดี๋ยวต่อไปก็บ้านตาไฮครับ มาแล้ว ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ ศาล อันนี้ก็จะเป็นศาลตาไฮครับพี่น้องครับ ผู้ปกปักรักษาบ้านแพงอีกหม่องหนึ่งครับพี่น้อง บ้านแพงสิมีอยู่สามหม่องที่ชาวบ้านแพงสักการะบูชา ก็สิมีศาลปู่ย่าตาโม แล้วก็ศาลตาไฮ แล้วก็ศาลพระองค์ใหญ่ครับ พระพิรุณองค์ใหญ่อยู่บ้านดงอ้อมแก้วครับพี่น้องครับ การเฮ็ดกิจกรรมการนี้ก็สิมาบนมาบานนี่นะครับพี่น้องครับ บนมาบาน ศาลกล่าวเจ้าที่เจ้าบ้านหลักเมืองครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดแล้ว ทีมงานผู้บริหารก็มาขอพรคือเก่าแล้วครับ หม่องนี้ก็ห่างจากสำนักงานเฮาไปประมาณจัก 500 เมตรครับพี่น้องครับ 500 เมตร แต่ว่าเฮาสิย้อนศรบ่ได้ เฮาต้องได้กลับรถนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็หม่องนี้คือเก่าครับ มีหัวหมู มีไก่ มีดอกไม้ธูปเทียนครับ มาถวาย มาขอน้ำแดง น้ำเขียว น้ำเปล่า แล้วก็เหล้า ยาปลาปิ้งครับ อ้าว ปู่เอ้ย เชิญเสวยเด้อ เสวยแล้ว บัดนี้ก็สิขอพรนะครับ เนื่องในวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นี่ก็สิมีการปิดฤดูกาลเนาะ มาขอพรจากปู่นี่ล่ะ หลังจากที่กินเสวยแล้วก็สิขอพรนั่น ให้ดลบันดาล อย่าให้มีอุปสรรค อย่าให้มีฟ้ามีฝนเด้อ ให้มีแต่แนวสิ่งดีๆ ให้ราบรื่นนะครับ เอฟซีแฟนคลับก็อยู่ไสก็ให้หลั่งไหลเข้ามาครับ ดึงดูดเข้ามาครับ ดลจิตดลใจให้มาหลายๆ ครับ เมื่อกี้ก็ไปบนมาแล้วครับ ทางพุ้นละ ทางหลวงตาย่าโมครับ บัดนี้เสร็จจากหม่องนี้ก็สิไปปู๊นครับ หม่องเจดีย์บ่พี่น้องครับ เห็นบ่เจดีย์นะ พระพิรุณครับ พระใหญ่ พระองค์ใหญ่พระพิรุณครับ เอา ขอให้สมความปรารถนาเด้อ ขอร่ำให้รวยให้หลักล้าน ล้านหลักล้านขึ้นบ่ล้านแตกพุ้นละ ให้ร่ำให้รวยสมความปรารถนาครับ ตอนนี้ผู้บริหารเพิ่นก็กำลังบนบานศาลกล่าว จุดธูปจุดเทียนขอพร จุดจวดครับพี่น้องครับ นำทีมงานโดยวันนี้ก็คือเก่าครับ ผู้ใหญ่บ้าน แม่พร ป้าหน่อย น้องโม น้องหนูนา ลุงตู่ครับนะครับ แต่ก่อนนี่ฝนตกน้ำท่วมจั่งใดสิท่วมหมดครับ หม่องนี้ครับพี่น้องครับ สะพานก็ขาด แต่ก่อนก็สะพาน แต่ก่อนสิอยู่ฝั่งพุ้น สิไต่สะพานข้ามมา ข้ามมาบ่ได้แล้วครับ ตอนนี้สะพานขาดแล้ว คันถืกรางวัลที่ 1 ก็สิมาเฮ็ดให้อยู่นะครับ สะพานข้ามนะครับนี่ หม่องนี้ก็ต่ำในน้ำท่วมศาลทุกปี บัดนี้ชาวบ้านเพิ่นก็เลยรวบรวมทุนครับ เอาดินมาถมนี่หมดหลายรถเลยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ถมสูงแล้ว ปกติแล้วนี่หม่องลุงตู่ยืนจากศาลนี่ประมาณจัก 2 เมตรกว่าครับ ความต่ำลงไปนะครับพี่น้อง น้ำมายามใดท่วมยามนั้น ปีนี้คือฤดูกาลนี้มาหาเบิ่งครับว่าสิท่วมบ่ครับ คือสิบ่ท่วมนะครับนี่ ตอนนี้รถก็เข้ามาจอดเรียบร้อยแล้วครับ เอา โอเคครับพี่น้องเนาะ เสร็จจากหม่องนี้ก็สิไปปู๊นล่ะ พระพิรุณพระองค์ใหญ่พุ้นล่ะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องครับ
บั้งไฟล้านไปพร้อม ตัว เร่งหางพร้อมเด้
เอา ตอนนี้
หัวด่วน
ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดกำลังสิจุดบั้งไฟถวายครับ
มีการเร่งหาง
ขึ้นดีนะครับ เมื่อกี้นี่ก็จุด แต่ว่าบ่ได้ถ่ายทอดให้เบิ่งครับ
จุดดีแท้ คือ
มีหม่องแท้ว่า
คือมีห่านบั้งไฟให้ดีแท้วะ
ให้ไปดลบันดาลเอฟซีมาเด้อปู่เอ้ย ดลจิตดลใจเด้อ เอ้า จุดได้บาดนี่ จวดจ้าด หลั่งไหลเข้ามาหลายๆ มื้อนี้ จุดบั้งไฟล้านแล้วก็ได้เงินล้านได้บาด
เร่งยางค่ะคุณ บ่ธรรมดาเด้
<laughs> เซียนบั้งไฟอะ
ไม่ แต่แม่นพี่ละดีเป็นเซียนบั้งไฟนี่จับหางซัดเลยเด้ ไฟล้าน
เอามาเลย
มาจุดละจวดเลย
มื้อนี้
อันนี้ต้องแบบว่าเป๊ะอีหลีวัน
ปกติการจุดบั้งไฟต้องไปนำกันสองเสี่ยวสายจวดเด้ มื้อนี้
นี่เป๊ะ
เสี่ยวไปทางใด มื้อนี้มาจุดบั้งไฟมื้อนี้
จักสิแดดบ่แดด เอาดำบ่ดำบ่ได้สน
เอา ขึ้นบ่ขึ้นพี่น้อง ขึ้นบ่ขึ้น มาลุ้นกันครับ เอา จวด
เอาจวด
ว้าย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  ก็ท่าเรียนคือเดี๋ยวบาดนี้ โอ้ โอ้ ตรงที่นี่ว่ะ
น้อยๆ แม่
ว้า น้อยๆ ก็ขึ้นดีเลยว่ะ
แม่ก็ขึ้นดีเนาะ
อ้าว
ไล่ลิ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 พุ่นน่ะ
ไปตามมันเอฟซีมาเด้อปู่เอ้ย ไปตามเอฟซีมา ดลจิตดลใจเข้ามาหลายๆ ให้มันฮอดล้านขึ้นแล้วเด้อปู่เด้อ เอา จวดๆ ครับ เอา อีกหม่องหนึ่งครับพี่น้องครับ อีกหม่องหนึ่งครับ มาฮอดแล้วครับ บ้านวัดโนนอ้อมแก้วครับพี่น้องครับ วัดพระพิรุณครับ เกิดพร้อมลุงตู่นะครับ 2521 นะครับพี่น้องครับ แม่นบ่ครับ เห็นมันว่า 2521 ครับ โบสถ์เจดีย์อลังการครับ อันนี้ก็ลุงตู่ก็ได้มีโอกาสกับป้าน้อยอยู่ครับ มาถวายซอยเทื่อละพันเทื่อละพัน ไปลำมาแต่ใดก็มาถวายซอยตลอดเวลาเพิ่นมีการมีงานครับพี่น้องครับ หลายพันอยู่ครับพี่น้องครับนี่ ตอนนี้ก็ได้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ รูปนี่สิเป็นรูปผู้ใหญ่บ้านแพงนี่นะครับนี่พี่น้องนี่ หน้าตาแต่ละคนแต่ละคนนะครับ นะ เดี๋ยวจะพาย่างเลาะอ้อมจักหน่อยครับ กับบรรยากาศ มาไหว้ขอพรครับ หลังจากที่ไปมาแล้วสองศาลมานี่ บัดนี้ก็สิเป็นหม่องอีกหม่องหนึ่ง หม่องสุดท้ายครับเนี่ย ส่วนนั้นหลวงปู่วาดรงค์น่ะ คือหัวหน้าเพิ่นก็สิไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แกะสลักงามครับพี่น้องครับ บ่แม่นน้อยๆ นี่บักใหญ่เลยครับนี่ โอ้ เหลือมย่องๆ อยู่ครับนี่ ด้วยน้ำพักน้ำแรง ทั้งพระทั้งเณร แล้วก็ทั้งโยมชาวบ้านนะครับ มาเฮ็ดซอยกันนะครับพี่น้องเนี่ย แล้วก็ผู้มีกำลังศรัทธาทั่วสารทิศครับ ผู้ใดได้ยินข่าวอยากเฮ็ดบุญก็มาถวายร่วมสร้างครับเนี่ย โอ้ ตอนนี้ก็ถือว่า โอ้ บุญบารมีหลายอยู่นะครับ สร้างเสร็จนี่ครับ แต่แม่นธรรมดาครับ หมดหลายล้านอยู่ครับเนี่ย ข้างในนี่ เข้าบ่ได้ เพราะล็อกประตูอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้ รูปสลักแต่ละหม่องแต่ละหม่องก็สิเป็นประวัติต่างๆ ของเพิ่นนะครับพี่น้องครับ ได้แกะสลักไว้ครับ นี่ครับ โอ้ แสดงว่า 2522 หลวงตู่เกิด 2521 ครับ นี่แสดงว่านี่ลุงตู่เกิดก่อนปีหนึ่งครับ สร้างมานะครับพี่น้องครับ เนี่ย พระพิรุณพุทธมหามงคลบพิตรครับ ก็จัดเบิ่งเอา สบายหม่องนี้เสร็จแล้วคือว่าโอเค ภารกิจในมื้อนี้ครับ เอา โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ก่อนครับเด้อ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีและมั่งมีตลอดไปครับ ขอบคุณทั้งหลายครับ ที่เสียสละเวลาครับติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ วันที่ 22 อย่าลืมนะพี่น้องเด้อครับ ซื้อบัตรจองตั๋วครับ ซอยกันนะครับพี่น้อง ผู้ใดมาได้ก็มาครับ ผู้ใดมาบ่ได้ก็คือเก่าครับพี่น้องครับ จวดๆ ครับพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผม